นอกเหนือจากเรื่อง ลอตเตอรี่แล้วเนี่ยนะครับมาติดตามประเด็นเรื่องของอุบัติเหตุคือช่วงนี้หน้าฝนนะคือส่วนหนึ่งมันเป็นเรื่องหน้าฝนด้วยลมพัดแรงอะไรต่างๆก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่พวกสิ่งก่อสร้างต่างๆเนี่ยนะครับมันก็อาจจะมีชำรุดทรุดโทรมนะพังกันไปบ้างแต่ว่าช่วงวันสองวันนี้เกิดทีๆเลยคุณณัฐยาวันก่อนเมื่อวันอาทิตย์ที่ถนนพระราม
ค่ะ
2นะครับไอสะพานกลับรถหล่นลงมาทับ ผู้ใช้รถใช้ถนนเนี่ยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตไป2คนนะครับมีผู้บาดเจ็บอีกนะครับล่าสุดเมื่อวานนี้มอเตอร์เวย์
อืม
นะ มอเตอร์เวย์ที่ บางปะกง
บางปะกงค่ะ
นะครับไอตรงซุ้มเก็บตังค์อ่ะนะมันพังลงมาแบบนี้เลย
ค่ะเพราะว่าฝนตกแล้วก็น้ำไปขังสะสมนะคะมันก็เลยรับน้ำหนักเอาไว้ไม่ไหวค่ะเมื่อวานนี้ก็เกิดพายุฝนตกลงมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะคะแล้วก็น่าจะตกกันทั่วทั้งพื้นที่เลยล่ะเพราะเมื่อวานกทมเนี่ยช่วงประมาณเนี้ยนะคะ10 โมง 11 โมงเนี่ยฝนตกหนักมากๆตรงนั้นก็เช่นเดียวกันค่ะฝนตกลงมาอย่างหนักทำให้หลังคาซุ้มด่านเก็บเงินทางด่วน อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทรานะคะพังโค่นลงมาค่ะที่ช่องเก็บเงินที่1นะคะ ทางกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองก็ได้มีการรายงานอุบัติเหตุบนทางหลวงพิเศษหมายเลข7ก็คือมอเตอร์เวย์นี่แหละค่ะเพราะว่าเกิดฝนตกหนักในพื้นที่ทำให้ หลังคาช่องเก็บค่าผ่านทางตู้เก็บเงินที่1และ2พังลงมาเนี่ยนะคะจากการสอบถามผู้อำนวยการฝ่ายจัดเก็บเงินค่าผ่านทางคุณบุญเพิ่มเรียงไทยสงฆ์บอกว่าฝนตกหนักมากและทำให้หลังคาร่วงลงมานะคะทางฝ่ายวิศวกรรมกำลังรวบรวมข้อมูล เบื้องต้นได้มีการถอดหลังคาที่พังถล่มลงมาค่ะเพื่อที่จะให้ประชาชนได้ใช้งานได้ตามปกตินะคะใช้เวลาประมาณ2ชั่วโมงในการรื้อถอนนะคะซึ่งก็กลับมาให้บริการ เป็นปกติแล้วนะคะแต่ว่าให้บริการได้แค่1ช่องทางเพราะว่ามันก็เสียไป2ช่องเลยนะคะการจราจรก็อาจจะติดขัดนิดนึงนะคะ
ครับ